ย้ายด่วนครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม6ล้อเปื้อนฝุ่นครับผม ก็ วันนี้เดี๋ยวย้ายบ่อนะ พอดีว่า เฮ้ย มันจะบิดไปไหนของมันวะนะ โอ้ หมอโอ้ยไม้มันแตก ไม้แตก โอ้ยเสียวเสียว เสียวแวบ ฝนตกมานะแต่ว่ามันก็ยังพอวิ่งได้ครับ แต่พอดีเดี๋ยว ย้ายไปวิ่งพอให้เขาทำทางเสร็จก่อนนะตรงนี้เขาลาดยางใหม่ครับก็ ลาดยางเสร็จเราค่อยกลับ มาว่ากันครับ ไม้แตกหมดเลยอ่ะ โอ้ ห่วงครับ โอ้หอนด้วย ไป เดี๋ยวจะไปที่ไหนเราก็ค่อยว่ากันครับ <laughs> ไปไหนวะเนี่ย ฮะ
หน่อยวัดในรถ ขึ้นโอ้ตาย เราจะกลับบ้านแล้ว
เสียเบียร์ครับ ต้องย้าย ที่ตักครับเดี๋ยวเราไป หน้างานใหม่นะวันนี้ หน้างานนี้มันก็พอวิ่งได้นะครับแต่ว่า ให้เขาทำทางลาดยางให้เสร็จก่อนแล้วกัน สัก2 วัน 3 วันน่าจะเสร็จครับ ไม่แพ้แตกมาเลยนะไม่แพ้แตกมาเลยมันบิด
มันตัวบนรถเนาะ
โอ้ เสียวแวบเลย
มันขึ้นไปตรงเว้ย
หัวใจมาอยู่ตะตุ่มหนูเมื่อกี้นี่
ไปตกแล้ว
เปล่า หาแรงหาแรง
บูมเด้อบูมเด้อบูมแมคโครเด้อน่ะ
ไม้มันพังหมดแล้วครับ มันบางมันเนาะ
ที่ใส่โค้งปะ ตามไปพวกเสือเลย
ไอ
ตรงไหนเนาะ
เซ็นไปป้าอะไรอ่ะ แม่กล้วยห้าไป
ที่ว่า แถว ตาอะไรนะไปทำ ที่ว่า
เส้นพี่เล็กลงอ่ะ
เจตี้มั้ง
แม่นไม่งั้นเสียตีแล้วมั้ง
ผมว่า
น่าจะใช่
เพราะว่าแต่เคยย้ายรถไปแล้วรอบนึง
กล้วยเก็บ ดินติดถนนให้เขา นั่นไงเพื่อนเข้าไปนั่นไปเลย รถปัดทางก็รอปัดครับปัดทางเสร็จก็คงจะได้ลาดยางนะ เพราะว่าเขาลาด น้ำยางมาต่อยไปแล้ว ดูเสียเปียขึ้นหน่อยได้ลื่นไหม เอา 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 เอาเจ้าโอ้โหโอ้โห โอ้ย มวนกรุ๊ป เอาลั่นมาอีกคันนึงแล้วครับข้างใน อีก 2-3 วันเจอกันครับ ที่บ่อนี้ พายุเข้าครับ ดับดีจริงๆไปแล้วครับ
โอ้ ดับละ เอาไปแทนนั่น
อะไร
เอาไปใส่
ง่ายบ่
ง่ายไปใส่
ตรงนี้เขาขอลาดยางก่อน ไปบ้านโคก แลนลงเกลือ เอา ตูมตามครับ ไปเลย ไปไปไป ตามเขาไปเลย ไปครับเดี๋ยวเราย้ายบ่อกัน บ่อจะเป็นยังไงหน้างานจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับผม ฝากติดตามในช่อง YouTube 6ล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับเอาลื่นลื่นเอา <laughs> ตามเอ้ยก็ไม่มาขับรถให้เมียก่อนเนาะ มาเลยเลยเลย เดี๋ยว โอเคครับผม แต่คลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะ ฝากติดตามช่อง YouTube 6ล้อเปื้อนฝุ่นด้วยครับไปเดี๋ยวเราไป ที่บ่อกันครับ สวัสดีครับ